มั่นใจยิ่งไทยกันล้านอยากสวยทุกคน ฉันก็หนึ่งในนั้นอยากสวยด้วยคน สวยตั้งแต่ฉันตื่น สวยแม้ตอนที่ลื่นล้มก็ยังโอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รักการแต่งหน้าและอยากเรียนรู้การแต่งหน้ากันทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี่เอ มายเดย์ ค่ะ วันนี้พี่เอก็จะมาแต่งหน้าจากผู้ชายให้กลายเป็นผู้หญิงนะคะ เรามาดูกันสิว่าพี่เอจะเปลี่ยนผู้ชายแท้ๆหนึ่งคนให้กลายเป็นผู้หญิงได้ขนาดไหนค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับพี่พลค่ะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายจริงหรือเปล่า
พี่พลเป็นผู้ชายแท้ๆนะคะ ซึ่งเป็นช่างภาพของพี่เอเองค่ะ วันนี้พี่เอก็จับพี่พลมาแต่งหน้าค่ะ จะเห็นได้ว่าพี่เอแต่งซีกหนึ่งเป็นผู้หญิงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งสาธิตอีกซีกหนึ่งให้ดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกพี่เอก็จะมาติดเทนนะคะ เทนที่พี่เอใช้เป็นเทนแบบ 3M นะคะ ใครสนใจเทนที่พี่เอใช้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ในกล่อง info ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะพี่เอก็จะมาบำรุงผิวด้วยเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มของพี่เลี้ยงนางงามนะคะ ผสมวิตามินซีด้วยค่ะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ ให้ผิวพร้อมที่จะรับเครื่องสำอางค่ะ เวลาก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ใครสนใจเซรั่มตัวนี้นะคะ inbox กันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เอจะทิ้ง ID Line ไว้ในกล่อง info ด้านล่างนะคะ ทาเซรั่มให้ทั่วหน้านะคะ
หน้ากลางๆก็ช่วยบำรุงได้เยอะ
เสร็จแล้วก็ตบสักนิดนึงค่ะ ตบเบาๆค่ะ เพื่อเป็นการผลักเซรั่มให้เข้าสู่ผิวนะคะ ให้พร้อมที่จะรับเครื่องสำอางต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะใช้รองพื้นของเลบลอนนะคะ เบอร์ 370 ค่ะ แตะรองพื้นให้ทั่วหน้านะคะ แตะที่คิ้วด้วยค่ะ พี่เอได้ทำการลบคิ้วไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเกลี่ยรองพื้นกันค่ะ บริเวณคิ้วเราใช้วิธีกดนะคะ บริเวณอื่นเราก็ลากรองพื้นปกติเลยค่ะ ช่วงรอยต่อครึ่งซีกหน้านะคะเราใช้วิธีกดนะคะอย่าลากนะคะเดี๋ยวมันจะเป็นคราบค่ะ เพราะว่าซีกฝั่งนู้นเราแต่งเสร็จเรียบร้อยลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมบริเวณลำคอด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของคอลเลกชันนะคะ เบอร์ 2 ค่ะลงบริเวณใต้ตานะคะแล้วก็ลงให้กว้างออกมาหน่อยนึงค่ะเพื่อเป็นไฮไลท์นะคะแล้วก็กดค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้ blush แก้มตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็น cushion นะคะ ตบที่หน้าแก้มนะคะ เราต้องให้สีเข้มหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงแป้งแข็งค่ะแป้งผสมรองพื้นตบให้สีชัดสักหน่อยนะคะเสร็จแล้วพี่เอก็จะใช้แป้งของมิสเตอร์วันนะคะเบอร์ 4 ค่ะ ในการลงที่หน้าให้พี่พลนะคะโดยพี่เอจะเริ่มจากใต้ตาก่อนค่ะลองขึ้น แล้วก็กดแป้งนะคะใช้พู่กันวนแล้วก็มากดแป้งค่ะ บริเวณคิ้วนะคะกดลงไปค่ะ เสร็จแล้วพี่เอก็เปลี่ยนแปรงเป็นแปรงที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ลงให้ทั่วหน้าเลยค่ะ ใครสนใจแป้งมิสเตอร์วัตเข้าไปที่เพจของมิสเตอร์วัตได้เลยนะคะ จากนั้นพี่เอก็จะมาลง primer ตานะคะของ Wet n Wild ค่ะ หลับตา ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะมาเขียนขอบตานะคะเพื่อรอให้ primer ตาเซ็ตตัวค่ะ มองขึ้นสูงๆ ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะใช้ palette Bobbi Brown นะคะ ใช้สีน้ำตาลค่ะ ในการลงขอบตาล่างนะคะในการ blend ขอบตาที่พี่เอได้เขียนไว้เมื่อกี้ค่ะ จากนั้นพี่ก็จะใช้ Bobbi Brown ตัวเดิมนะคะ โดยใช้สีส้มน้ำตาลค่ะ เป็น metallic นะคะ ในการคัดเบ้าค่ะ ค่อยๆคัดนะคะ เกลี่ยให้สีฟุ้งขึ้นด้านบนด้วยนะคะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้สีน้ำตาลแดงนะคะ ในการจิกเบ้าค่ะ เช็คให้สีสองข้างเท่ากันด้วยนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะมากรีดอายไลเนอร์ค่ะ หลับตาค่ะ แล้วพี่เอก็จะมาดัดขนตาและปัดขนตาค่ะตรงๆ ลืมตาค่ะมองขึ้นอย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ยุกยิกยุกยิกยุกยิกเลยแหละ ผู้ชายอ่ะไม่ค่อยได้แต่งหน้าไง
แล้วทำไมแบบ
พอแต่งหน้าแล้วจะแบบว่าคันใช่ไหมคะคันไหม
เหมือนพี่พล
คันจักรจี้จักรเดียมไหม
อืม
สุดเลยใช่ไหม เนี่ยความรู้สึกของผู้ชายเวลามาแต่งหน้า
หรืออาจจะชอบ
เอ๊ะหรือเขาจะชอบเพราะเขานั่งนิ่งให้เราแต่งเลยนะ ค่ะขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะมาเขียนคิ้วนะคะเราต้องเล็งให้ดีๆเลยนะคะเพราะเราเขียนอีกข้างหนึ่งเสร็จไปแล้วพอเรามาเขียนอีกข้างหนึ่งมันจะยากค่ะ ถ้าเราเขียนสองข้างไปพร้อมๆกันมันจะง่าย พยายามเล็งนะคะให้สองข้างเท่ากันค่ะ มันจะยากสักหน่อยหนึ่งเพราะเราไม่ได้เริ่มให้พร้อมกันตั้งแต่แรก มันเสร็จไปข้างนึงแล้ว พอเรามาเขียนอีกข้างนึงมันจะยาก ถ้าเราเริ่มพร้อมๆกันทั้งสองข้างมันจะง่าย เสร็จแล้วพี่เอก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะในการลงเพิ่มค่ะที่หัวคิ้ว ลากมาที่หัวคิ้วเลยค่ะ เชื่อมต่อสองสีให้เท่ากันด้วยนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะใช้อายแชโดว์คิ้วนะคะสีอ่อนค่ะ โดยการเกลี่ยสีตรงหัวคิ้วนะคะให้ดูฟุ้งๆจางๆค่ะ แล้วก็ใช้สีเข้มค่ะเติมเต็มค่ะเกลี่ยให้เข้ากันค่ะ เราเขียนทีละข้างเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะไม่เท่ากันเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คแล้วก็ลบค่ะ โดยใช้คอนซีลเลอร์ค่ะ จากนั้นพี่เอก็จะใช้ไฮไลท์ฉ่ำวาวนะคะของ Wet n Wild ค่ะ ลงใต้ท้องคิ้วค่ะ และพี่เอก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะในการไล่สันจมูกค่ะ โอ้ยพอไล่สันจมูกพี่พลเป็นคนที่จมูกสวยคนหนึ่งนะเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงอะต้องสวยแน่เลยอะ <laughs> เอาไปดัน
ไป
ดูสีสองข้างให้เสมอกันเท่ากันด้วยนะคะ เพราะเราไล่สันจมูกข้างแรกไปแล้ว เรามาไล่อีกข้างหนึ่ง ใช้สีที่เราไล่สันจมูกเนี่ยค่ะ เกลี่ยขอบตรงตานิดหน่อยค่ะเกลี่ยขอบตรงเบ้าตาเล็กน้อยนะคะเพื่อให้สีดูฟุ้งกระจายค่ะ
ทุกคนเป็นชายแท้ใช่ป่ะ เลิศ
ก็จะมาทำคิ้วตั้งกันนะคะ
ถนัดหลับลุกได้นิดหน่อย
เนี่ยพี่ไฟมันจะโดนคนแรกเดี๋ยว
ด้วยดินสอสีขาวมุกค่ะมองขึ้นสูงๆลืมตา
แบบคาวาอีอืม
อืมไอตัวเข้าพระอีเนี่ยตัวทรมาน
เสร็จแล้วพี่เอก็ใช้ตัวฉ่ำวาวนะคะของ Wet n Wild ตัวเดิมอะค่ะที่พี่เอลงใต้คิ้วอะค่ะ มาแตะที่หัวตานะคะแตะให้ฟุ้งกระจายค่ะจากนั้นพี่เอก็ใช้ E2D Eye Stick นะคะ แตะที่หัวตาอีกรอบนึงค่ะ มองขึ้น แล้วเราก็มาติดขนตากันนะคะวันนี้พี่เอใช้ขนตาตัวนี้ค่ะ เราก็มาติดขนตากันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูท้ายคลิปนะคะว่าจริตของพี่พลน่ะจะเป็นผู้หญิงขนาดไหน พี่ไปว่าพี่พลเป็นไหม
อืม รู้ตัวมานานหรือยัง
ขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะใช้สีนี้นะคะของนาค่ะ ในการปัดแก้มค่ะปัดเพิ่มนิดหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเราลงบัตรแก้มไปแล้วเราลงแป้งของมิสเตอร์วัตความที่แป้งมีความปกปิดมันก็เลยปกปิดสีไปนิดนึงค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเพิ่มสีออกมาอีกหน่อยนึงค่ะ แล้วเราก็มา contour หน้ากันนะคะ พี่เอใช้สี contour ของ Ashley นะคะ
Assuring
มันเป็นสี bronzer อ่ะพี่เอเอามา contour เพราะว่าพี่เอชอบสีมันค่ะสีมันวาวๆดี ดูแล้วมันเหมือนเงามากกว่า เพราะบางทีเรา contour สีเข้มๆมาหน้ามันจะดูไหม ขั้นตอนต่อไปนะคะพี่เอก็จะมาลงไฮไลท์นะคะของ Wet n Wild ค่ะ ไฮไลท์ฉ่ำวาวค่ะ ลงบริเวณจุดตกกระทบของแสงนะคะ แล้วเราก็จะมาทาลิปสติกกันค่ะพี่เอใช้ลิปสติกสีนี้นะคะของ Bobbi Brown ค่ะ ปกติฉันก็ไม่ได้คุ้นหน้ากับหน้าแกที่แต่งอยู่แล้วนะ ยิ่งพอมาทำหน้าทะเลนทะเลนทะลึ่งทะลึ่งใส่แล้วแบบ
มันเป็นทุกบทบาทจริง
สรุปเป็นไหมเนี่ย
คังคังอะ
เสร็จแล้วค่ะพี่เอก็จะมาฉีดน้ำแร่ของนิกนะคะ ในการให้ความชุ่มชื่นกับหน้านะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการบล็อกเครื่องสำอางไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
พี่พล
มองกล้องหน่อยสิคะจิกแบบสาวๆสวยๆอ่ะ
เออเอียงคอฝั่งนู้นด้วยอ่า อ่า
ค่ะขั้นตอนต่อไปพี่เอก็จะมาทำผมพี่ให้พี่พลนะคะพี่เอจะมีวิกอยู่แล้วเดี๋ยวพี่เอจะมาครอบวิกให้พี่พลแล้วก็เซ็ตทรงให้มันสวยงามนะคะวิกทรงแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาเซตให้เข้ากับพี่พลนะคะเราจะมาดูจริตพี่พลสิว่าเวลาพี่พลสวมวิกแล้วจริตจะเป็นสาวขนาดไหนค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยมงลง
งงลง
เฮ้ยมงลง ขออนุญาตนะคะเราหาหน้าผากของพี่พลให้เจอก่อนนะคะ
เนี่ย เนี่ย เดี๋ยว
เสร็จแล้วพี่เอก็จะใช้กาวของพี่ใจนะคะกาวติดวิกทาค่ะระหว่างวิกกับระหว่างช่วงเนื้อบริเวณหน้าผากนะคะ ทาไปที่วิกค่ะทาตรงขอบบนนะคะ ทาขอบบนแล้วก็บริเวณเนื้อที่หน้าผากนะคะ เสร็จแล้วพี่เอก็จะกดค่ะกดลงมาค่ะกดไว้สักพักนึงนะคะค่ะพอกาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเซ็ตผมกันค่ะเราก็จะมาดูกันว่าเราจะผมช่อไหนมาข้างหน้าบ้าง ผมช่อไหนจะอยู่ข้างหลังบ้างนะคะค่อยๆเซ็ตค่อยๆหวีไปนะคะ มีการมองคน มองคนนี้คือพอใจหรือไม่พอใจ มองคนนี้คือพอใจหรือไม่พอใจ แม่เห็นแม่จะต้องภูมิใจด้วยเลย
พูดเองอย่าเพิ่งหันเองเลยเว้ย ไม่หยุดจริง
ไม่เราเคยเห็นแกตอนเป็นผู้ชายไง พอแกมาทำท่าแล้วหมั่นไส้ดอก สรุปเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะพาพี่พลไปเปลี่ยนชุดนะคะแล้วเรามาดูจริตพี่พลกันว่าพี่พลจะเป็นยังไงมั่ง นะคะ ค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เอได้แต่งหน้าพี่พลให้เป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นเป็นยังไงมั่งคะพี่พลสวยไหม เดี๋ยวเรามาดูจริตพี่พลหลังจากจบคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพี่เอ จะเก็บภาพมาฝากนะคะ จากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปรู้จริตว่านางจะเหมือนหรือนางซ่อนอะไรไว้ข้างในกันแน่นางไม่ใช่ผู้ชายแท้หรือเปล่าหรือยังไง
เราพูดว่า
ค่ะ
พี่พลรู้สึกยังไงบ้างอะไรยังไงเนี่ยที่เราแต่งวันนี้เนี่ย
แต่งเหรอ
เอาความรู้สึกของเราเลย
เอาความรู้สึกกับพี่พลพี่พลรู้สึกยังไงบ้างคะ
หลังจากโดนบังคับมาแต่งก่อน
เออแม่ต้องภูมิใจ
สำหรับวันนี้นะคะจบคลิปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจบคลิปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มองมันเนอ